อ่าสวัสดีครับผม ซัมซุง BagIdea นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ มาทีไรก็บอกว่าหายไปนานนะครับ <laughs> ก็ช่วงนี้จะมีงานนิดหน่อยนะครับ ยุ่งๆมากนะครับ มีล่าสุดก็จะมีนะครับ เทอร์โมอิเล็กทริกนะครับ <laughs> ที่เอา พลังงานเอที่เอาความร้อนกับความเย็นนะครับ มาสร้างพลังงานไฟฟ้านะครับ นอกเรื่องไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ไหนๆก็มาแล้วนะครับ ก็เลยจะ มาใช้บอร์ดตัวนี้ให้ดูนะครับ เห็นฝรั่งเขาใช้กันเยอะนะครับ คือบอร์ด Arduino กันเยอะ วันนี้เราอาจจะมาทำเป็นระบบไฟนะครับ ก็นานๆที่หายไปก็ คงไม่มาทำแค่ไฟกระพริบนะครับ <laughs> วันนี้ก็เวลาประมาณ ตีสามสามสิบเจ็ดแล้วนะครับ ก็ ดูก่อน นี่นะครับ โปรแกรมเรานะครับ โปรแกรมระบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ก็คือตอนนี้ผมต่อ หลอด แอล อี ดี ไว้สองหลอดนะครับ ที่ Arduino board นะครับ จริงๆที่ต่อน้อยก็ไม่ใช่อะไรครับ เพราะว่า ไม่มีโมดูลอะไรมาเล่นนะครับ ก็เห็นมีบอร์ดโจ้งๆกับ หลอด แอล อี ดี สองหลอดนะครับ ก็เลยไม่รู้จะมาทำอะไรแล้ว ได้แค่นี้นะครับ ก็ นี่นะครับ โค้ดของ อ่า Arduino นะครับ ใครก็ สนใจก็ request เข้ามาได้นะครับ อาจจะ มาสอนแต่ basic พื้นฐานเลยนะครับ นะครับ โอเค ก็ดูวันนี้ผมจะใช้ Adobe Air เหมือนเดิมนะครับ เจ้าเก่านะครับ นี่ครับโค้ดนั้นคร่าวๆนะครับ ก็นิดหน่อยนะมาเล่นกัน ก็วันนี้ก็ ค่อนข้างจะ ดึกพอสมควรนะครับ ก็ ว่างๆนะครับ ก็เลยจะมาทำ ระบบไฟให้แฟนๆดูนะครับ ก็ ผมจะถ่าย วิดีโอนะครับ จะได้ จะได้เห็น การกระพริบของไฟนะครับ แต่ประเด็นผมขอ ขอวางนี่นะครับ โอเค นี่นะครับ บอร์ดเราจะเป็นอย่างนี้นะครับ มาในภาพวิดีโอแล้วนะครับ คือรุ่นที่โชว์ไว้ต่อ แอล อี ดี สองหลอดนะครับ โอเค หลอด ก็ตอนแรกนะครับ ก็ต้องมา ดูในคอมนะครับ ก็จะต้องมา ทำการเข้าพอร์ต serial port นะครับ ก็ผมผมต้องมาเป็น พอร์ตที่เก้านะครับ เก้า ก็แล้วแต่เครื่องนะครับ ก็ connect เข้าไป ถ้าเกิดว่า connect สำเร็จนะครับ ก็จะขึ้น ให้กดอย่างนี้นะครับ สังเกตจะเห็นเป็นแผงควบคุมต่างๆนะครับ ก็โหมดแรกนะครับจะเป็นระบบเปิดปิดไฟนะครับอพอเราคลิก แอล อี ดี หลอดแรกนะครับ อ่าครับ ไฟก็จะติดนะครับ ก็ ลองเปิดหลอดที่สองดูนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ ก็ลองปิด หลอดนะครับ โอเค ก็จะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับคือเป็นโหมด ไฟกระพริบนะครับ จะมีสองโหมด ใช่ไหมครับพริบพริบพริบ สองโหมดพริบสลับกันนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับจริงๆตอนแรกก็จะทำ ใช้ Smart Fox มา ทำระบบเปิดปิดไฟผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ตีสามสี่สิบแล้วนะครับก็ดึกเกินไป ก็เลยไม่ไหวนะครับรู้สึกจะง่วง เก็บแรงไว้ทำโปรเจกต์ต่อนะครับพรุ่งนี้ ก็ประมาณนี้นะครับไฟเรา ใครที่สนใจอยากเล่นเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์อย่างนี้นะครับก็ request เข้ามาได้นะครับเราจะทำเป็น วิธี ตั้งแต่เริ่มต้นให้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับก็ ทุกคนก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ วันนี้ทุกคนครับ